กราบนมัสการหลวงตาครูบาแม่ชีและญาติธรรมทุกท่านนะคะ ก็ กลับมาส่งการบ้านครั้งก่อนหลวงตาบอกว่าให้อย่าประมาทแล้วก็เป็นอยู่ด้วยปัจจุบันธรรมอะค่ะ ก็รู้สึกว่า เออ ก็ก็กลับไปทำอย่างที่หลวงตา ให้การบ้านค่ะแล้วก็ รู้สึกความเปลี่ยนแปลงของความไม่มีอะค่ะหลวงตามันมีความ ชัดเจนมากขึ้น คือ ตอนที่รู้จักใจแล้วก็มันรู้ว่าเนี่ยคือรู้ตื่นแล้วก็หลง แต่ว่าตอน มันมันก็จะมันคือมีการให้ค่าของความเป็นใจอะค่ะหลวงตามันก็เดินทางมาจนวันนี้มันรู้สึกว่า แม้แต่จะรู้หรือจะหลง มันก็ไม่ได้เป็นภาระ ของใจอะค่ะมันก็เป็น เมื่อมันไม่มีเราแล้วทั้งหมดมันก็เป็นแค่ อย่างนั้นของมัน อันนี้ก็คือสิ่งที่เข้าใจนะตอนนี้ค่ะหลวงตา กราบขอหลวงตาเมตตาด้วยค่ะ
อ้าวพวกเราว่าไง
กราบขอโอกาสเจ้าค่ะ คือแต่จากเมื่อกี้ที่พูดน่ะมันยังมีเหมือนกับว่าในส่วนที่ว่า รู้จักใจ รู้จักใจหลายๆอย่างในความไม่มีเริ่มชัดเจนขึ้นอะไรอย่างนั้น แต่สิ่งหนึ่งที่อาจจะลืมไป เพียวไมล์ไม่ต้องการความชัดเจน เพราะฉะนั้น ที่ผ่านมามันจึงทำงานอยู่มันยังคอยสังเกตอันนู้นอันนี้แต่จริงๆเพียวไมล์ไม่มี action จงเห็นว่าทั้งหมดที่ยังต้อง action สังเกตอันนู้นอันนี้ถึงแม้มันจะเป็นส่วนละเอียดละเอียด มันยังเป็นงานที่ต้องทำแล้วก็มันก็เลยพยายามยังมีงานที่ต้องรักษาทำไมมันทำสิ่งที่มันยังมาทำไม่เลิกถึงแม้จะเป็นงานละเอียดก็ตามนะเพราะว่ามันกลัวสูญเสียสภาวะหรือกลัวใจหายหรือจะอะไรก็ตาม แต่ความจริงไม่มีใจ มันจึงไม่มีการต้องรักษาใจอีก เพราะใจมันไม่มี
อ้าวคนต่อไปว่าไง กลุ่มอื่น
กราบขอโอกาสหลวงตาค่ะกราบขอโอกาสพระอาจารย์ครูบาและทุกท่านนะคะกราบขอโอกาสด้วยนะคะ จริงๆใจแท้มันไม่ต้องการสังขารในการช่วยอ่ะ มันไม่ได้ต้องการอะไรเลย มันไม่ได้ต้องการการทรงสภาวะอะไรเลย และมันก็ไม่มีใครได้สภาวะอะไรเลย ไม่มี การบอกสอน ความเข้าใจที่เป็นสมมุติ ไม่เกี่ยวกับใจ ใจยังไงก็เป็นใจ ไม่ได้ต้องการสังขารช่วย สังขารจะเป็นสังขารวันยังค่ำ สภาวะเป็นแค่สังขาร ไม่ใช่ใจ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันยังเห็นว่าใจมีค่า กว่าสังขาร มันจะมีผู้เสวยมันมีผู้ยึดมั่นถือมั่น ข้างใดข้างหนึ่งเสมอ มันเลยยังไม่เป็นวิราคะธรรมอ่ะ วิราคะธรรมตรงที่สิ้นทุกข์อ่ะ มันคือสิ้นผู้เสวยทั้งสังขารและวิสังขาร ไม่มีผู้ยึดมั่นถือมั่น แต่ถ้ามันยังเห็นว่าใจมีค่ามากกว่าสังขาร หรือเอาสังขารทรงสภาวะได้อยู่อ่ะ มันไม่ใช่วิราคะธรรม มันยังเป็นสังขารอยู่ แต่แท้จริงธรรมชาติของสองสิ่งอ่ะ มันมีความแตกต่างกัน แต่มันไม่มีค่าสำหรับผู้สำหรับผู้ที่ไม่เสวยข้างใดข้างหนึ่งเลย อันนี้เป็นจุดหนึ่ง
คือเหมือนก่อนหน้าจริงๆที่แม่พูดนะคะคือก่อนหน้ามันก็เห็นเหมือนกันว่าธรรมชาติมีสองสิ่ง แล้วทั้งสองอย่างอ่ะมันก็ยึดไม่ได้มันมีความรู้สึกเหมือนมันปล่อยทั้งสองฟากแต่พอ กระบวนการที่ทำงานไปเรื่อยๆเหมือนพอมันไม่ชัดเจนตรงนี้จริงๆอะค่ะบางทีมันก็ เผลอไปคว้าเอาใจ ขึ้นขึ้นมาหรือว่ามีการเทิดค่าบางทีมันก็มีความรู้สึกว่าทั้งสองฟากมัน มันเป็นความไม่มีที่มันเสมอกัน มันก็เหมือนกับ ยังไม่ยังไม่มั่นคง กลับไปกลับมาค่ะ
ถึงจะเป็นอย่างนั้นก็เป็นแค่สังขารค่ะ ไม่ใช่ใจ
ใช่ค่ะแล้วก็มันจะมีการให้ค่าด้วยเช่นแบบว่าเหมือนพอเป็นความไม่มีเป็นใจแล้ว มันความรู้สึกเหมือนทุกอย่างมันโล่งไปหมดมันเหมือนความมีความอิ่มความสมบูรณ์อยู่อยู่โดยที่ไม่ต้องอะไรเลยค่ะมันเป็นโดยโดยตัวของมันเอง แต่ในขณะที่ที่ รู้จักตรงเนี้ยพอมันผ่านไปมันก็มีความยึด ในความเข้าใจเนี่ยแล้วพอมันหลุดตรงนี้ปุ๊บมันก็จะทวนเข้ามาดูก็คือค่ะมันก็คือการยึดใจขึ้นมาค่ะ
ความยึดก็เป็นสังขาร ไม่ได้ต้องการอะไรช่วย เพราะมันยึดผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ไม่เกี่ยวกับใจ ใจไม่เคยต้องการให้อะไรช่วยเลย
ขอบคุณค่ะ
นี่คือกระจกส่องเรา เข้าใจไหมกระจกส่อง จึงให้ดูเขาเนี่ย เราก็เป็นอย่างเขาอ่ะเราจะได้รู้ว่าเวลาตัวเองเป็นอ่ะไม่เห็น เป็นไงอ่ะพอตัวเองหลงไปแล้วตัวเองก็ไม่เห็นมันก็จะเหมือนเขาเลยลองเนี่ย
So then we are both not in the present <laughs> moment.
เขาบอกว่าตอนนี้คือเขาทั้งสองคนก็คือไม่ได้เป็นปัจจุบัน ไม่ได้อยู่กับปัจจุบัน
เพราะเพราะเพราะอะไร
Why?
Differentiating.
การที่ต้องการแยกแยะ
ค่ะ
เห็นไหม แม่ชี เห็นตัวเองแล้วว่าเพราะพยายามแยกแยะ เขาเลยไม่เป็นปัจจุบันธรรม
That's why you are not in the present moment.
ไม่เป็น ปกติธรรมชาติ
Not in like nature's, not normal.
เพราะความเป็นปกติธรรมชาติ หรือความเป็นปัจจุบันธรรมมัน ไม่ได้มีการแยกแยะอะไรเพราะใจมันเป็นความบริสุทธิ์ด้วยใจของเขาเอง
Because, because the present moment, um, um, you don't need to do any differentiate because it, it is as it is. Uh-huh. No need to do anything.
โอเคไหม เป็นกระจกส่องกันละกันนะนั่งคู่กันพอดีเลย นะ เราหมกมุ่น พยายามรักษาใจ หมกมุ่นบอกว่าเนี่ยเออเนี่ยฝรั่งก็จะได้รู้ไปด้วยเลยว่าเนี่ยเขาหมกมุ่นพยายามรักษาใจ รักษาใจให้เป็นใจไม่ให้ปรุงแต่ง ให้ไม่ไม่หลงไปความความปรุงแต่งให้อยู่กับใจที่ไม่ปรุงแต่งให้อยู่อย่างเป็นปกติธรรมชาติอยู่อย่างเป็นปกติธรรมชาติตลอดเวลาเลยกลายเป็นหมกมุ่นอันนี้ไม่เป็นปกติ
เข้าใจค่ะหลวงตาเยอะเลย มันเหมือนมันเทิดค่าใจแล้วก็ไปทำอะไรก็ไม่รู้ค่ะ ค่ะ
แต่อย่างเนี้ยอย่างนี้อย่างอย่างแม่ชีก็เดินมาตั้งแต่เดินจากกุฏิมามาที่ศาลาเนี่ย ก็เดินมาแล้วเขาก็เดินแยกแยะวิเคราะห์ตลอดแยกแยะวิเคราะห์แต่แม่ชีก็บอกว่าเขาก็ไม่มีเจตนาที่จะแยกแยะวิเคราะห์เพื่อจะเอาผลประโยชน์อะไร แต่การที่เขาหลงมาแยกแยะวิเคราะห์เนี่ยมันก็คือ มันก็เพื่อเพื่อผลประโยชน์อยู่แล้วแล้วเขาก็หลงเลยหลงไม่เป็นปัจจุบัน เพราะว่าใจแท้ๆมันปรุงแต่งไม่ได้มันก็เลยสูญเสียสูญเสียสภาพใจไปหลงไปเป็นสังขารหมด ถ้าพยายามจะรักษาใจว่าอันไหนเป็นใจเป็นปัจจุบันธรรมอันไหนเป็นหลงมันก็จะกลายเป็นว่าหลงตลอด เพราะใจแท้ๆมันไปไปวิเคราะห์ไปเป็นอะไรไม่ได้ทั้งหมด แต่มันก็รู้ว่ามีสังขารอยู่แต่ไม่หลงไปกับสังขารเลยแต่ถ้าเข้าไปแยกแยะวิเคราะห์เองอันนั้นหลง
เหมือนมันเห็นแล้วว่าพอพอเป็นใจแล้วเห็นสังขารแต่เป็นสังขารที่ที่เราไม่ทันนะคะว่าเออใจมันเป็นแบบนี้ใจมันบริสุทธิ์มันอิ่มมันไม่มีทุกอย่างไม่มีอะไรแล้วแต่ที่เขาจะพูดแล้วเราไม่ทันเห็นตัวเนี้ยค่ะ
เพราะเรายึดถือใจไว้ โอ้
แล้วค่ะ
เราอิ่มเอิบเหลือเกินโอ้ใจเราเป็นอย่างนี้เลยโอ้เราอิ่มเอิบจังเลยเราเป็นใจแล้วใจของเราเป็นอย่างนี้เราอิ่มเอิบทั้งวันเลยเราอิ่มเอิบทั้งวันแสดงว่ามันยึดใจเป็นเราเราเป็นใจใจของเราอย่างนี้ยึดทั้งวันนะ
เจ้าค่ะ
แต่ก็ไม่มากแล้วก็ก็ก็เพียงแค่ว่ามัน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 หลงไปโดยไม่รู้เล็กๆน้อยๆแต่รายละเอียด ที่สำคัญ พอๆกัน ถ้ากระจายตรงนี้ซะแล้วมันก็จะสิ้นหลง สิ้นหลงของมันเองไม่ใช่เราไปทำไปพยายามทำให้สิ้นหลง ถ้าเราพยายามไปทำให้สิ้นหลงมันเท่ากับหลงอีก